สวัสดีครับ พี่น้อง ที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็น twin action นะฮะคือสองคน ผมกับอาจารย์ขวัญเป็นฝาแฝดเขาอยู่สถาปัตย์จุฬา เขาจะมาช่วยทำการนำเสนอเป็นกราฟิกต่างๆ ผมอยู่ธรรมศาสตร์เรียนกฎหมาย ก็จะถนัดด้านเรียงความลำดับความต่างๆ
สวัสดีครับ คราวนี้เจอทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ
คืออย่างนี้ครับ วันนี้พี่น้องฟังมาครึ่งวันแล้วนะฮะข้อมูลมันเยอะ ความเห็นก็มาก แต่ผมเชื่อมั่นว่าในใจของเราเนะ่ะ เรามีคำถามสำคัญสำคัญที่มันต้องติดอยู่ในใจแน่นอน และเป็นคำถามที่สำคัญต่อการ อ่านสถานการณ์มากเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะมีคำถามสำคัญ สี่คำถาม นะฮะมองจอเป็นหลักนะฮะผมกับอาจารย์ขวัญก็จะว่าไปเรื่อย จอขึ้นนะครับ
ขึ้น ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นหรือยังฮะ เอาจัดการแก้ไขเอาผมซ้อมก่อนแล้วกัน ขึ้นแล้วเหรอฮะโอเค
โอเคครับ มีสี่คำถามสำคัญนะครับ ให้เวลาประมาณยี่สิบห้านาที คำถามแรก ฮุนเซนจะหยุดหรือไม่ ผมเอารูปเพ่งเข้าไปที่ดวงตาของหมอนี่นะครับ หินนะครับโหดทีเดียว เดี๋ยวครับฝั่งนู้น
ฝันว่าไป
ครับ คำถามนี้นี่มันจะเนื่องต่อไปอีกนะครับแต่เราถามกันง่ายๆก่อน ฮุนเซนจะหยุดหรือไม่
จะหยุดไหมครับเนี่ย พา พาทหารบ้านเขมรที่น่าสงสาร มาตายเป็นหกพันกว่าคน ทรยศจีนอีก จะหยุดไหม ถ้าไม่หยุดเตรียมรับสงครามครั้งที่สอง หยุดไม่หยุดนี่คือคำถามที่สำคัญมากขวัญ
จะหยุดไม่หยุดต้องถามว่าเขาทำเขาก่อสงครามก่อปะทะกันนี่เพื่ออะไรฮะเป้าหมาย คำถามก็คือว่าคำตอบคือรักษาบัลลังก์ตระกูลฮุน
คือพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ไอ้นี่คือเผด็จการที่น่าจะ เผด็จที่สุดในโลก มันบัลลังก์ของเขาเนี่ย มันเป็นทั้งตระกูล เปลี่ยนฮะ
อันนี้เป็นลูกชาย กับ ลูกสาวนะครับ สามสี่ห้าหกแล้วมีพวกสบงสะพ้ายต่อเนื่องฮะทั้งกวนเนี่ยแหละครับเป็นทีมที่ฟักตัวขึ้นมา
เขาอยู่มาสามสิบปี
แล้วมี เนี่ยครับไล่มาตั้งแต่ ท่านผู้หญิงเลยบุญราณี
เมียเขาเป็นเดี๋ยวไปเรียกท่านผู้หญิงเสนียดปาก
<laughs> เขาเป็นกาชาด
เมียเขาเป็นกาชาด ฮุนเซนเนี่ยเป็นประธาน องคมนตรีประธานวุฒิสภา ประธานองคมนตรีของเขาเนี่ยหมายความว่า มีกษัตริย์ไว้ในกำมือ ถ้ากษัตริย์เป็นอะไรไปหรือกษัตริย์ทำตัวไม่เหมาะสมฮุนเซนปลดกษัตริย์ครับตั้งกษัตริย์เขาใหญ่แค่ไหนครับ
นี่หุ่นบทนะฮะหุ่นมานะหุ่นมาเนต
ข้างล่างลงมา
หุ่นมานิด
ฮุนมานา การสื่อสารทั้งหมด ในเขมร ลูกสาวคุมทั้งหมดทั้งอสมททั้งทีวี เชื่อไหมครับบ้านเรามีข่าวในพระราชสำนัก ที่เขมร มีข่าวตระกูลฮุนทุกคืน ขนาดนั้นนะครับฮุนมาเน็ต กำลังขึ้นเป็นนายกแล้วจะสืบอำนาจ คุมกองทัพทั้งหมด ทหารทั้งหมดเขาเพิดลงหมดเขาปรับหมดเอาทหารบ้านมาอยู่ ทางด้านพนมดงรักที่ตายไปนั่นนะฮะ แล้วทหารหลักของเขาเนี่ยเพิ่งเทเข้ามา ตายไปเจ็ดร้อย ต่อมา ฮุนมานิตนี่คือ เค จี บี ข่าวกรองนี่คือลูกเขา ไอ้ตัวนี้เหี้ยมฆ่าได้หมด ฝ่ายค้านตัวเล็กๆอยู่ที่วัดบวรเนี่ยมันส่งคนมายิง เหี้ยมขนาดนั้น มันเหนือหัวคนเขมรทั้งหมดตอนนี้ถูกทับด้วยเผด็จการ ล่างออกมามีลูกหลานอีกเชิญฮะ
ยังเห็นเป็นอำนาจนะครับแต่ต้องเห็นเป็นพวงนี่รุ่นหลานอีกนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นตระกูลที่เขาต้องไปข้างหน้า แล้วเขาต้องรักษามันไว้ อำนาจและผลประโยชน์ตรงนี้ นี่ให้เห็นชัดๆว่ามันรวย นะฮะมันคับคั่งมันหรู นาฬิกานั้นชุดมุมล่างซ้ายนั่นเจ็ดร้อยห้าสิบล้านนะไอ้นี่บ้านนาฬิกา แล้วบรรดาหลานบรรดาลูกก็ ไฮโซสิ้นนะครับ
ทักษิณนี่ที่เห็นชัดๆมีตระกูลมีบริษัทชินวัตรเทเลคอมแต่ของเขานี่ร้อยกว่าบริษัท คุมสาธารณูปโภคทั้งหมด ผลประโยชน์มหาศาล แล้วประชาชนเป็นไง นี่ครับ นี่คนเขมร เงินเฟ้อหมดแล้ว ก๋วยเตี๋ยว หนึ่งชามร้อยสี่สิบบาท เงินเดือนคนงาน เจ็ดพัน
มาแล้วมาแล้ว
เลี้ยงครอบครัว สี่คน เกษตรกร เกิดเรื่องข่าวนี้นะครับ ทั้งฟักทองมันสำปะหลังเน่าคาด่านทั้งหมดอดอยากเหลือแทบตากระเด็น
ไอ้ช่องว่างตัวนี้ครับคือดินระเบิด เนี่ยฮะตระกูลฮุนนั่งไม่ติดเก้าอี้ฝ่ายค้านลากขึ้นศาล ศึกในศึกนอกสั่นคลอนโลกตาหน้าว่านี่ตระกูลสีเทา
นี่ขวัญ ไอ้ที่พี่น้องสงสัยว่าคลิปรั่วเนี่ยอันเคลื่อนคะอันเคลื่อนคะเนี่ยนะฮะ มันรั่วมาทำไม คำตอบก็คือมันกำลังสั่นคลอน ในสภากำลังตั้งกระทู้ว่า มึงกับทักษิณ กำลังจะขายดินแดนเขมรกับดินแดนไทยร่วมมือกันใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อโทรศัพท์มาคลิปไว้เขาแจกเข้าไปในหมู่สภาทั้งหมดเขาพูดจริง เขาพูดกับสภาของเขา ว่ากูไม่ได้เหี้ยกูไม่ใช่พ่อไอ้ศิล แล้วที่ออกเฟซบุ๊กมาเนี่ยโจมตีทักษิณเราก็งงมันพูดกับใครวะ นั่นนะครับมันกำลังบอกกับคนเขมรทั้งหมด ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยกูอุปการะมาแล้วแม่งทรยศ นี่คือการพูดกับคนเขมรครับ
อันนี้ผมเอาภาพมาใช้นะกำลังคุยกันว่าเฮ้ยแย่แน่เว้ยเอ็งต้องรีบเป็นวีรบุรุษนะ นะครับไม่งั้นถ้าโค่นล้มนี่พังทั้งตระกูล
ชะตากรรมเดียวกันครับ องค์เองถ้าล่วงไปเนี่ย ตระกูลชินไม่มีอะไรครับไม่มีปัญหา แต่ ในระบอบฮุนเซน ถ้าล่วงลงไปนะครับตายทั้งตระกูลนะครับ อันอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าคนเขมรลุกขึ้น ถล่มฮุนเซนลงไปเนี่ยเตรียมรับผู้อพยพและเตรียมเก็บศพเป็นหมื่นครับรับรอง
นี่คำถามว่าจะเป็นวีรบุรุษยังไงนะครับมันหากินกับความชัง เขมรนี่
เพราะฉะนั้นขวัญเขาฮุนเซนมันมีปัญหาเหมือนทักษิณ เอาองค์อิงมาเป็นนายกถูกคนไทยให้ของลับอยู่ทุกวัน ทักษิณทำอะไรได้ ฮุนเซน เอาลูก เป็นนายกพร้อมองค์อิงนะฮะ จะทำยังไงครับคนก็บอกไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่เด็กเส้น กูจะฟังมึงเหรอมันทำยังไงนี่คือสาเหตุของสงคราม
สองสองดินแดนนี่ ไม่อยากพูดให้มากมันมีความชังกันอยู่ โดยเฉพาะทางเขมรนะครับ มีคนที่หากินกับความชังเป็นผลประโยชน์ระดับชาติตัวอย่างคือเขาพระวิหาร เจ้าศรีหนุนะครับเพิ่งเป็นรัฐชาติได้
เนี่ย
หกเจ็ด ปีนะครับก็ก่อคดีเอานี่ละวะ
เขาอ้างนี่ครับขวัญ พี่น้อง ทำไมเอาเขาวิหารทำไมปราสาทเมืองทมสะพานตาควาย นั่นคืออาณาจักรขอม เขาฝันอยู่กับอดีตถึงไกลโพ้น ว่าเขาสืบจากอาณาจักรที่ใหญ่โต
แล้วส
แล้วไอ้ไอ้เสียมเนี่ย
ส สยามนี่ผู้ร้ายเลย
เสียมราชเนี่ยหมายว่าเสียมเรียบคือเสียมตายห่าหมดจากสงคราม เพราะโรงเรียนของมันแบบฝึกหัดของมันมันสอนให้เกลียดให้ชังสยามคือคนทรยศคนทรยศ ถ้าต้องการให้ คนในชาติลุกขึ้นมาต้องสร้างความเกลียดชังเป้าหมายคือเสียมเหี้ย นี่คือเสียนุทำอันแรก
สำเร็จมารอบหนึ่งนะครับเป็นพระเอกเลย นะฮะนี่ฟ้อนเลยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลย มีมีความชังที่เอาไปใช้เรื่อยเลือกตั้งกำลังสูสีนะครับ ชวนคนเขมรมาบ้าไทยแล้วก็เผาสถานทูต
ชนะเลือกตั้งเลย
เมื่อปีสี่หกชนะเลือกตั้ง นะฮะเพราะนั้นรอบนี้ เอาละวะปีนี้นะฮะ สร้างข้อพิพาทหน่อยรบกับแม่งสักพักหนึ่งก็ได้ ก็เลยเกิดเรื่อง
เอาเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ต้องสำคัญนะพี่น้อง การสร้างข้อพิพาทชายแดนแล้วกลายเป็นวีรบุรุษเนี่ย ทำทั้งทำทั้งที่สู้ไม่ได้มันทำทำไมวะ มันต้องทำแล้วก็ให้สากลเนี่ยเข้าแทรก จะไปศาลโลกไปสมัชชาหรือให้กันเข้ามานี่คือเป้าหมายของมัน แต่ถ้ายิงกันป้องป้างป้องป้างตรงตรงชายแดนเนี่ย
ภาพ
สากลไหม
ภาพนี้ดีนะครับ โลกปัจจุบันนะมองนี่สื่อสารไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ถ้าจะทำให้เป็นสากลทำยังไงฮะพี่น้องสงสัยไหม ทำไมทุกจุดเนี่ยแม่งยิงชาวบ้านกระเจิงชิบหายหมดเอาจรวดลงตุ้มตุ้มตุ้ม นี่คือกลอุบายในสร้างความเป็นสากล บอกมีคนอพยพเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็โยนใส่ไทยหมดโยนหมดโยนหมดแล้วก็เอาเรื่องเข้า ยู เอ็น
ใช้คำว่าเดือดร้อนให้โลกเห็นนะครับ
นี่คืออุบายของมันครับ
ขึ้นเวทีนานาชาติ นะฮะถึงศาลโลก เลยขึ้นไปก็มีคณะมนตรีความมั่นคง ตามอย่างสมัยเขาพระพิหารเดะเลย
แล้วคราวนี้ ขึ้นสากลจนได้ ไอ้กัน อเมริกา เสือกเข้ามา เสือกชัดๆงานนี้จะบอกให้ทรยศกันหลาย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 กัก อเมริกาทรยศไทยครับผมยืนยันตรงนี้ ฟัก
ภาพนี้
พูดภาษาอังกฤษหน่อย fuck you
<laughs> ภาพนี้นะครับรอบนี้เป้าหมายคือชายแดนดงพนมดงรัก นะฮะดินแดนยืดเยื้อมานาน นี่หกเดือนนะครับกุมภาจนกระทั่งกรกฎาเสียงปืนตอนเช้าที่ตาเมืองทม หกเดือนนี่เห็นชัดๆว่ามึงเริ่มไม่ใช่ว่าใครยิงก่อนนะฮะมึงเตรียมมาตั้งนานแล้วหกเดือน ตั้งแต่มาเข้าแถวที่ ตาเมืองทมนะครับเอาเผาศาลาช่องบก นะครับทำคูเหล็ก
ตามภาพถ่าย ทางอากาศของนักวิเคราะห์ออสเตรเลีย เขา present ออกมาเลยครับ มันสร้างถนนขนทหารมาตั้งแต่มีนาคม เตรียมมาตลอดจ้องมาตลอด นี่ครับก็คือสิ่งที่มันทำ มันทำหลังจากที่มันทวง ทักษิณ มึงสัญญากูจะแบ่งน้ำมันอ่าวไทยทำไมมึงทำไม่สำเร็จ โกรธชิบหายเลยไอ้ขี้ข้ากูเลี้ยงมึงมากูชุบเลี้ยงมึงมาอยู่กี่ปี พอโกรธปั๊บนะครับลงมือ ตัดถนนขนทหารเตรียมไปเลย นี่ฮะ เพราะนั้นเป็นแผน
ก็เลยเกิดสงครามห้าวันนะครับโป้งแรกจนถึงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นะฮะแล้วก็หยุดยิงพูดกันไปเยอะแล้วนะครับคำถามว่าพอหยุดยิงแล้วเนี่ย นี่ฮะเป็นทางซ้ายมือเป็นปัญหาเรื้อรังว่ามาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือหนึ่งต่อสองแสน สองแสนเป็นเส้นอ้วน ห้าหมื่นเป็นเส้นเล็กมีเหตุผลนะครับเพราะในห้าวันเนี่ยทหารเราต้องการสะสาง ไอ้ความเรื้อรังตรงเนี้ยความมั่นคงชายแดนเขาลุยมาจนได้สิบเอ็ดจุด นะครับเรามาล่อแล้ว เนี่ยฮะเส้นซึ่ง
นี่ฮะ พี่น้องเห็นไหมฮะ ไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นที่มันบุก เราอยู่ ห้าวันมาเนี่ยตีมันถอยออกมาจากจากเส้นน้ำเงินเอาคืนดินแดนแล้วเหลือไม่กี่แห่งแม่งเสือกไปยอมมวยล้มหยุดยิงครับขอแค่สองวันเท่านั้นครับเอาอยู่ เราพี่น้องทั้งหลายที่อพยพอยู่เนี่ยกลับบ้านได้ เรามีคนทรยศชัดเจนครับ มีที่ไหนหยุดยิงแบบนี้ ผม ผมอยากจะถามภูมิธรรมเนี่ย มึงคุยกับเขาที่ว่าได้เจรจาตรงไหนมาบอกกูทีสักคำนี่มีเจรจาไหม หรือฮุนเซนคุยกับทักษิณ นัดกับทรัมป์ บอกอันวาบอกมาทางนี้ มึงก็พยักหน้า เขียนไปเลย ถามทหารไหมข้อมูลยืนยันนะฮะไม่ถามทหาร ถ้าถามเนี่ยนะฮะทหารเขาจะบอกว่าถ้าจะหยุดจริงๆขอหกโมงเย็น แม่งเอาเที่ยงคืน พอถึงเที่ยงคืนกำลังจากพนมเปญเทเข้ามา
คือ
นี่นะครับ
คือถ้าเรามองทางฝั่งนู้นนะครับปรากฏเขาก็ขึ้นเต็มที่นะฮะเพื่อจะเอาชนะและเป็นวีรบุรุษอันนี้เป็นภาพที่พนมเปญ นะฮะคำถามว่าเป็นวีรบุรุษไหมตอนเนี้ยพอถึงหยุดยิงแล้วเนี่ย คำถามนะครับคำตอบคือค้าง ค้างเหมือนเราตรงเนี้ย ผลพอค้างแล้วเนี่ย นะฮะถามว่าบรรลุเป้าหมายไหม จะหยุดหรือไม่
พี่น้องเป็นฮุนเซนหยุดไหม ถ้าจะตายอยู่อุตส่าห์สร้างสงครามเสือกทำทหารตายไปหกพันกว่าคนเนี่ย ฝ่ายค้านขยับตัวหมด ทรยศจีนด้วยจีนเฮ้ยอะไรวะ
ไม่หยุดหรือหยุดไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นความเห็นของผมคิดว่ามันไม่หยุดแน่นอน
แล้วเราต้อง
เราจะอยู่กับใครฮะเนี่ย
อยู่กับหมาบ้าตัวนี้ต่อไป
นี่คือโจทย์ครับ เรากำลังอยู่กับม้าบ้าที่มีกำลัง เวลาที่มีอีกไม่รู้เดือนสองเดือนเนี่ยมันจะเอาอะไรมาบ้าง อาวุธทำลายล้างเนี่ยเป็นอยู่ในอาวัตในตลาดมืดเนี่ยทั่วโลก
ไฟสงครามยังไม่ดับนะครับ
ฮุนเซนกับทหารรับจ้างมาได้ไหม โดนเจ็บๆขีปนาวุธเจ็บๆให้เวลามันเนี่ย แล้วมันไม่ยอมเนี่ย เจ็บไหม
คำถามที่สองนะครับ ทักษิณกับฮุนเซนทะเลาะกันจริงหรือเปล่า <laughs> ดูภาพนะครับ มันเกือบจูบกันแล้วนะเนี่ยนะสามสิบกว่าปีนะฮะเขามาคุ้นกัน สัมพันธ์ทางระหว่างประเทศ หรือกระทั่งการเป็นเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับข่าวศึกเสื้อแดงนั่นก็ลี้ภัยไปอยู่กันทางนู้น ยาวนาน แล้วความส่วนตัวนะครับ งานวันเกิดไปร่วม หลานสาวก็แต่งกัน ตีกอล์ฟด้วยกันนะฮะ
Uncle ค่ะ uncle เชี่ยเอ้ย
แต่ผลประโยชน์สำคัญคืออันนี้ฮะ
พี่น้องครับ นี่คือผลประโยชน์สำคัญ ที่ฮุนเซนถือว่าทักษิณทรยศ คือแหล่งก๊าซน้ำมันในอ่าวไทย มูลค่าเป็น ยี่สิบ ล้านล้าน
อันนี้คงดูกันมาเยอะแล้วนะครับ เส้นสีแดงนั่นเป็นเส้นคนไทยลาก สองห้าหนึ่งหก เขมรลากก่อนนั้นปีหนึ่งบอกกูลากอย่างนี้ ทั้งที่ไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์
เนี่ยพี่น้องฮะ ไอ้เส้นเนี้ยล่างสมัยลอนดอน ที่มันจากจากหลักเขตไทยเขมรนะวิ่งฉากแนวราบผ่าเกาะกูดเข้ามา ไทยตอนนั้นก็ถามเฮ้ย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 มึงล่างนี้ได้ยังไงไม่มีหลักวิชาลอนดอนก็บอกโอเคโอเคคุยกันได้แต่ก็จากไปซะก่อน หลังจากนั้นเราก็ลากเส้นแดงที่ถูกหลักวิชาแล้วปีสองห้าสี่สี่ทักษิณกับฮุนเซนถึงทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยหมายมั่นจะแบ่งกันคนละครึ่งในพื้นที่ทับซ้อน
พอพอกลับมานะครับ แมวกลับมาปรากฏว่าเกิดเริ่มเกิดซุ้มเสียงเจรจา
ดูความถี่ฮะ
ขอคลิปนะครับ คลิปที่หนึ่งเสียงเขาเสียงทักษิณนะครับ เข้ามาก็กุลีกุจอ
ซับซ้อนทางทะเลนี่ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
งานแรกเลยนะฮะ
สมมติซับซ้อนทางทะเลนี่
เปิดคลิปหนึ่งครับ
ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
งานแรกคืองานเจ
สมมติกัมพูชาลากมาสองร้อยไมล์ทะเล เกยกันตรงไหน เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนถ้ามีทรัพยากรอยู่แบ่งกันคนละห้าสิบทับซ้อนทางทะเลนี่ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
โอเค ไม่มีต่อ นี่ครับ เศรษฐาเจรจา
สมมุติกัมพูชา
เปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊งก็เจรจา
ลากมาสองร้อยไมล์ทะเลเกยกันตรงไหน
ทักษิณขึ้นเวทีเนชั่นก็บอกให้แบ่งคนละครึ่ง
เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนถ้ามีทรัพยากรอยู่แบ่งกันคนละห้าสิบทับซ้อนทางทะเลนี่ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
แล้วให้ยี่สิบเอ็ดกุมภาหกเจ็ดเนี่ย ออกจากโรงพยาบาลฮุนเซนมาทันทีเนี่ย
สมมุติกัมพูชา ลากมาสองร้อยไมล์ทะเลเกยกันตรงไหน
ไม่ใช่มาแสดงความยินดีนะครับ
เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน
มามาทวง
เออ
ถ้ามีทรัพยากรอยู่
เฮ้ยมึงติดบุญคุณกู
แบ่งกันคนละห้าสิบทับซ้อนทางทะเลนี่
กูอุปการะมึงเท่าไหร่
ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล สมมุติกัมพูชา
ทำได้ไหม
ลากมาสองร้อยไมล์ทะเลเกยกันตรงไหน
ปรากฏว่าทักษิณพูด
เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนถ้ามีทรัพยากรอยู่แบ่งกันคนละห้าสิบ
เศรษฐาวิ่ง อุ๊งอิ๊งพยายาม ล้ม ก็เพราะพวกเรานี่แหละครับทำให้ไม่สำเร็จ
ทับซ้อนทางทะเลนี่ ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
เพราะในทัศนะของฮุนเซนเนี่ย
สมมุติกัมพูชา ลากมาสองร้อยไมล์ทะเล
เราคือ
เกยกันตรงไหน
คือฝั่งไทยเนี่ยทักษิณคือคนทรยศ
เราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนถ้ามีทรัพยากรอยู่
แก้วงั้นเรื่อง
แบ่งกันคนละห้าสิบ
ที่ว่า ดีล
ทับซ้อนทางทะเลนี่ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล
ดีลแตกแล้วทะเลาะกันสาปส่งกันไม่จริงไง
ไม่
อังเคิลเนี่ย มันทะเลาะกันแล้ว
เขา มันเกรงใจกันหมด แล้วที่โทรไปนะโทรไปอ้อนวอน เพราะว่าพอไม่สำเร็จเนี่ยฮุนเซนมันยั่วมันก็เริ่มโครงการสร้างสงคราม แล้วมันก็เกรงใจกันมันก็เอ้ย ไม่มีไม่มีเกิดสงครามเอาถอยมาหน่อยเราเป็นมิตรกันมีเสรีภาพแล้วก็ว่าไปทั้งหมดนี่คือพิรุธ
งั้น งั้นระหว่างรบเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลซึ่งที่จริงยังไม่ได้แตกกับทักษิณนี่ทักษิณนี่ก็ก็พันตีนตลอดที่ขวางตลอดดูอย่างภูมิธรรมภูมิธรรมเป็นตัวอย่าง
ก็นี่แหละฮะ สิ่งแรกที่เห็นเนี่ย uncle uncle ทหารเท่อยากเท่อันนี้ไม่ได้ที่ไปบอกที่ไปให้ข่าวว่า เป็นเรื่องเทคนิคการเจรจาไม่ใช่มันพูดความจริง แต่เผอิญมันรั่ว เผอิญมันรั่วออกไป เพราะว่าตัวเองปฏิเสธไม่ยอมให้ทหารเผชิญหน้าเป็นอันขาด ปฏิเสธชิ่งตลอดชิ่งตลอดนะฮะอย่างจอที่เห็นต่อครับ
ภาพนี้ต้องการชี้ว่าที่ว่าปะทะกันแล้วนี่ทหารลากไปนะครับตัวฝ่ายรัฐบาลเองนี่ขืนมือตลอดนะฮะไอ้อ้วนเนี่ยตัวดี
ต่อเลยครับ
นี่ฮะอังเคิลนี่ยิ้มนะครับมีตำแหน่งไปเยี่ยม นี่คนนี้นะครับบอกฝ่ายตรงข้ามอยากเท่ นะฮะ ไม่หวังดีกับเราทั้งคู่ นั่นคุยกันจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แตกก็หลอกมันรั่วมา
เพราะฉะนั้น
เอาขอคลิปห้าได้ไหม คลิปขอคลิปสอง
สิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทหารไม่ยอมทหารเดินหน้า
เรื่องกัมพูชาเรื่องเขมร
รัฐบาลหวยล้ม
ดำน้ำก่อน
มึงอยากลบลบไปมึงอยากลบลบไป
นะ ดำน้ำว่าใครอึดกว่ากัน
นี่
ใครอึดกว่า
นี่วันนี้นะไม่ต้องห่วง
เพราะมันเกิดเป็นสองเส้นแยกกันไป
ไม่มีสงครามแน่นอน
พอทหารจะได้ชัยชนะ
ไม่มีอ่า
แม่ง
ไม่มีความขัดแย้งถึงขนาด
หยุดยิง นี่ครับ
ลบลาฆ่าฟันกันแน่นอน
แม้ว่าชายแดนจะจะตรึงกำลังกันขนาดนั้น
แน่แน่นอนไม่มีหรอก
ต่อไปฮะ
ส่วนเรื่องการปรับ
แต่ ตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างฟอร์ม
ภาพเลย
ครับ
อ่า
ก็ดำน้ำแข่งกันแล้วกันใครอึดกว่าคนนั้นชนะ
เพราะสถานการณ์การรบที่เกิดขึ้นนี่คือภาพพี่น้องดูภาพนี้
แต่เรื่อง
ดูภาพนี้ครับ ทหารวิ่งไปตาย ชาวบ้านหนีระเบิดออกมาจรวดไล่หมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วรัฐบาล ไอ้คนพวกนี้ทำอะไร มีรัฐบาลเหมือนไม่มี มีเหมือนไม่มี
มีแต่ทหารกับประชาชน
จะหยุดยิง หยุดยิงก็ต้องมีหลักประกันให้ชาวบ้านเขากลับบ้านกลับช่องมึงเอาจรวดออกไปให้หมดได้เวลาปั้งหยุดโอเคเข้าได้ไม่มีมันให้เซ็นอะไรก็เซ็นไปเลย หันไปอีกข้าง ทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ทหารมีไว้ทำไม
มีสภาไว้ทำไม อภิปราย ไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปผมทำ ไปยอมเจรจาได้ยังไง มีอะไรที่เจรจาบอกมาสิวะ นี่แค่นี้ไม่ทำแล้วมันทำอะไรกันเนี่ย
เพราะนั้นคำถามนะครับทักษิณกับฮุนเซนทะเลาะกันไหม ทะเลาะกันหรือเปล่าเปล่า แถมเป็นมวยล้มเป็นไส้ศึกขวางตีนขวางมือทหารอีกต่างหาก
มันตัวจริง
นี่ครับ แก้ว
ตัวจริงคือรูปนี้ ดูรูปนี้ครับ
มันยังแกล้งกันอยู่ตลอด
นี่คือทักษิณกับฮุนเซน
ไม่หลุด
เป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาด
ไม่หลุดครับ
เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เพราะฉะนั้นลองพร้อมกันนะครับฮุนชินนะฮะฮุนกับชิน ฮุนชินออกไป ฮุนชิน ฮุนชิน ลองพร้อมกันไอ้เหี้ยเอ้ย
พอแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอา อันที่สามนะครับอนาคตจะยกระดับเป็นสงครามได้ไหม พอหยุดยิงนี่นะฮะดูนะครับ เฮ้ยอะไรวะป๊อปแป๊บนะครับ เฮ้ย จีนไป ฮุนเซนไปจีนจีนไม่ให้เข้าหนีไปวินชอน นะครับเอ้าชิบหายแล้วนะฮะอยู่ดีไปเซ็นกับฝรั่งครึ่งวันแท้
ไม่อยู่ดีขวัญไม่ใช่
ๆผมพบกันมาก่อน
นี่คือโอกาสของสหรัฐ ที่จะปิดล้อมจีน
แกแกเวลาน้อย
เขาทรยศประเทศไทย
นี่ทูตใหม่นะครับกงสุล ไอการที่เชียงใหม่หัวหน้า
เซ็น
ซี ไอ เอ
เซ็นลงนามเขมรเมื่อกี้นะฮะที่เข้าเป็นเป็นสมาชิกในอินโดแปซิฟิกเนี่ยวันเซ็นคือวันไหนรู้ไหมครับ เซ็นวันเดียวกับวันหยุดยิง นี่คือการจับมือ จับมือเขมรบอกเฮ้ยกูทำให้มึงแล้วมึงเซ็นเดี๋ยวนี้
ทูตสหรัฐคนคนจะใหม่เนี่ยนะครับพูดจาแปลกด้วย
ไอ้หมอนี่
นายชอน
เป็นกงสุลอยู่ที่เชียงใหม่ไอ้ตัวนี้คือน่าจะเป็นหัวหน้า ซี ไอ เอ คุมพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยชัดเจน มันบอกว่า ซีเนตของ ของอเมริกันตั้งกรรมาธิการถามว่ามาเมืองไทยเนี่ย มีเข็มมุ่งสำคัญอะไร มันบอกว่า จะบอกให้ไทยเข้าใจ ว่าเหตุปะทะชายแดนนั้นไม่มีประโยชน์จะกระทบต่อความเป็นพันธมิตรของเรา นี่คือการข่มขู่ประเทศไทยบอกไอ้เหี้ย กูเอาไอ้นี่มาแล้วจะทะเลาะกันนะ ถ้ามึงมีปัญหามากเนี่ยกูอาจจะไม่คบกับมึงนะ
แล้วอยู่ดีทรัมป์ก็บอกว่าหยุดยิงนะครับ งงกันไปหมด พอแป๊บเดียวปั๊บเอ้าไปประชุมที่ มาเลยแล้ว นะฮะพวกพวกพวกทำไมมันทำได้อย่างนั้น
ไอ้ นี่ฮะคุยกองทัพแล้วเช็คแล้วไม่ไม่ได้คุยนะฮะ มันทั้งหมดนี่นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้ เขมรฮุนเซนทรยศจีน สหรัฐทรยศไทย ทักษิณถูกกล่าวหาว่าทรยศฮุนเซน ส่วนเราขอกล่าวหาว่าชินวัตรทรยศคนไทยครับ นี่คือวันนี้
อนาคตจะยกระดับเป็นสงครามได้ไหม
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ เอาละครับคำถามสุดท้าย
สิ่ง
อะไรที่เราต้องทำบ้างที่ไทยต้องทำ
คำตอบ
คือ อันนี้แค่ห้าวันนะครับ แล้วเดือนหน้าปีหน้าใกล้ๆมันมันจะเกิดอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องมันลุกลามจากตรงนี้ไปแน่ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างผมรู้สึกว่าแต่มันเป็นคลื่น คลื่นของปัญหา แล้วก็มีเป็นคลื่นระยำด้วยมีตัวเหี้ยเข้ามาสิง จะลบหรือเปล่าจะเดือดร้อนไหมจะอะไรไฟสงครามไอ้ตรงนี้ต้องการคุณภาพใหม่นะครับที่จะมารับมือ แล้วเนี่ยฮะมีแต่ทหารกับประชาชนวิ่งนำเป็นนักการเมืองก็หลบอยู่ใต้ใต้เวทีนะครับแถมทำตัวเป็นไส้ศึกอีก นะฝ่ายค้านก็พูดแต่วาทกรรมดีๆชังทหารอีกต่างหาก
พี่น้องเห็นไหม กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเคยเห็นกิจกรรมที่ทำต่อต่างประเทศอย่างขมีขมัน เชิญ เอ็น เอช เค มาพบเชิญข่าวมาพบ พูดคุยไม่มีเลยแถลงมาแก้ตัวตลอดแถลงกับคนไทย
ตั้งแต่ขุดคูเลตนี่ต้องรีบปราดเปรียวโวยวายนะครับดักคอดักหน้าดักหลัง
เขาให้เป็นกระทรวงต่างประเทศไม่ใช่กระทรวงแก้ตัวทักษิณในเรื่องต่างประเทศไอ้ชิบหาย นี่คือสิ่งที่รับไม่ได้ครับข้างหน้านี่ชิบหายแน่ๆถ้ายังเป็นอย่างนี้ทางเลือก
ทางเลือกคืออันนี้ครับ
ทางเดียว เปลี่ยนตัว
เวียนตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาล เท่านั้นครับไม่งั้นชิบหายแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ที่พูดมาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องการเมือง นี่ไม่ใช่เรื่องชิงอำนาจ แต่เป็นเรื่องบ้านเมืองจะชิบหาย พี่น้องที่ตายไป เราจะไม่ให้คุณตายฟรี เราจะไม่ให้คุณตายฟรี เพราะฉะนั้น
เปิดคลิปเลยครับ ครับ ที่ผ่านไปก็เป็นคำถามสำคัญที่ถามตอบ เพื่อให้ทันการ
เปิดนะครับ
พอพอจะเปิดคลิปได้ไหมครับ
โอเคนะฮะ
ขอฝัน
โอเคเอาคราวที่แล้ว
ใฝ่ ใน
พ่อติดคุก
ฝัน อันเหลือเชื่
ลูกออกไป
อ ขอฝัน
พ่อติดคุกลูกออกไป
ใฝ่ ใน
พ่อติดคุกลูกออกไป
ฝัน อันเหลือเชื่
แต่เพื่อให้ทันสมัยวันนี้
อ
เราต้องพูดเป็นระบอบ
ขอสู้ศึก
ระบอบฮุนต้องไปทั้งระบอบบ้านเมืองถึงจะสงบ
ทุก เมื่ อไม่หวั่นไหว
ระบอบทักษิณ ต้องไปหมด
ขอทน
ทั้งไอ้อ้วนทั้งทักษิณทั้งอุ๊งอิ๊งมันเราต้องพูดกันเป็นระบบ
ทุกข์ รวบรวมโหมกายใจ
ขอมอบ
ขอ
คลิปนี้
ฝ่าฟัน
ให้ลูกหลานไทยที่จากไป
พ้องภัยด้วยใจทนง
โอเคนะฮะ มันพูดให้เป็นระบอบนะฮะ
จะแน่วแน
ต้องพูดเป็น่
แก่
ฮุนเชน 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 โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์แก้วสรรและอาจารย์ขวัญสวงอติโพธิ